นี่คือคลิปในการร่วมเฉลิมฉลองนะครับ ทีมของเรานะครับ เอาชนะควิดดิชได้นะครับครบแล้วในทีมทุกตำแหน่งนะ ครับ
Now that was Quidditch. The speed, the teamwork, the danger. A resounding victory. We found some spare brooms.
เดี๋ยวเราจะมานะครับแต่งตัวนะครับ ทีมของเรานะครับ performance โอ้โห Speed นะครับ นี่คือ Keeper นะครับ Speed และ Durable ต้องดี Agility ต้องดีด้วย โอ้โห Speed นะครับ ถ้าเราอัปเกรดล่ะ อัปเกรดไปเลย 20 อ่ะ อัปเกรดได้ไหม มีไหม นี่ อัปเกรดไปแล้วครับ เป็น speed เร็วมากครับ เลเวล 2 Keeper เราต้องเก่ง Confirm อัปเกรดครับ นี่ เลเวล 3 ครับ Room นะฮะ Skill Point อ๋อ ต้องระดับ 6 ก่อน เลเวล 6 ก่อนนะครับ ออกมา ทีนี้ Keeper เรานะครับ Performance ก่อน ดูไม้กวาดนะครับ Keeper เราใช้ไม้กวาดอะไรอยู่เนี่ย อ๋อ ไม้กวาดเดียวกันหมดเลยนะเนี่ย ถ้าตัวนี้เราอัปเกรดเป็นอะไร เดี๋ยวก่อนนะฮะ Speed Durable Agility อ่ะ ถ้าเราเปลี่ยนเป็นไม้กวาดนี้นะ เพิ่มอะไรครับ Maximum Health กับ Max Speed เอาเพิ่มไป 20 นี่ หรือว่าเอานี้ดี เพิ่มอยากจะเพิ่ม Durable มากเลยครับ ลองดู เพิ่มไหม Health Resistance Max Speed Diff อ่ะ อัพไปเลย speed เกือบเต็มแล้วนะครับ Chaser นะครับ เดี๋ยวก่อน ยังเราดูก่อนนะฮะ เป็น My Team นะครับ Seeker Beater นะครับ Shooting Star นะครับ Shooting Star โอเค นี่ครับ speed เพิ่มขึ้นนะครับ Durable ความทนทานนะครับ ระดับ4เลยนะครับ นี่คือ Beater เรานะครับ เราคือ Chaser Chaser เชฟบูมอะไรอยู่ เอาตัวนี้เหมือนกัน โอเค โอ้มี job ด้วยนะฮะ อัปเดตคืออะไร อ๋อ เรานี่ดีกว่า <laughs> แรงนะครับ Challenge ก็มีแล้ว Market นะครับ โอ้โห มีแฮร์รี่ด้วย Character ทั้ง 1,500 อ่ะเราได้แล้วนี่ จริงเหรอ Buy นี่เซ Harry Potter ครับ Christmas Jumper Skill เอาเฮอร์ไมโอนี่ดีกว่าเงินเรามี รอนครับ 1,000 เดียว เอาเลย โอ้มี character อื่นด้วยนะ อ๋อ นี่เรายังไม่มี นี่นะครับ โชแชง โชแชงครับ นี่ ลาวินคอ โอเค เอาใครอีกดี นี่ เงินจะหมดแล้วครับ ดูไม้กวาดสิ เจอไม้กวาดดีๆนะครับ โอ้โห บูบัตเทิลบลีส ออกชิป79นะครับ โอ้โห นี่คือ Nimbus Bloom นะครับ Nimbus 2000 Storm Rider ก็มีนะครับ โอ้โห อันนี้อะไรเนี่ย จัดอันดับนี่นะครับ นี่ Shooting Star อยู่ตรงนี้ Legacy Silver Arrow โอ้โห นี่ครับ Nimbus 2000 รุ่นใหม่ เอา ดู My Team ก่อนนะฮะ เปลี่ยนไม้กวาด นี่ Nimbus 2000 ใช่ป่ะ Nimbus Series นะครับ Firebird เนมบัส 2,000 โอ้เนมบัส 2,000 speed ไม่ค่อยดีนะครับเดี๋ยว อันนี้ไว้ก่อน โอเค ก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเพื่อช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะแล้วเจอกันในคลิปหน้านะครับตอนนี้เราอัปเกรดนะครับแม้กระทั่งไม้เท้าไม้กระทาแล้วนะครับเดี๋ยวขาดแค่เสื้อผ้านะครับตรงนี้ยังใส่ยังงงๆกันอยู่นะฮะเดี๋ยวดูซิว่าเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาตกแต่งกันยังไงแล้วก็จะลุยยังไงในแมตช์ต่อไปนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ